พี่น้อง้ามีพามาเบิง้งตอนนี้น้ำโขงขึ้นท่วมถนนทรายโขงแล้วพี่น้องรถมอเตอร์ไซค์ลงมาบ่าได้เลยรถยนต์หันยังลงได้อยู่พี่น้องนี่คือถนนทรายโขงที่เราเคยมาขี่มอเตอร์ไซค์เลาะนะพี่น้องตอนนี้น้ำโขงขึ้นสูงแห้งเนาะขึ้นไวๆพี่น้องป้าเท่าปีนี้น้ำโขงขึ้นสูง น้ำโขงไหลแห้งขนาดเลยพี่น้องเบิ่งกผู้ฝั่งลาวแห้งเตกพี่น้องผู้บบมีเขื่อนกันน้ําเนาะย่านดินเจื่อนพี่น้องฝั่งลาวตอนนี้มีลุงกินน้ําน้าพี่น้องมีลุงกินน้ำเลยอาบบคิดว่าน้าโขงจะขึ้นสูงแห้ง ปีนี้น่าจะขึ้นสูงแห้งกลัวทุกๆปีพี่น้องคนกลับมาพากันมาเบิ่งน้ำโขงขึ้นเนาะพี่น้องอัปเดตในทุกๆมือเลยเมื่อวานนี่ขึ้นยังพวท่านฮอตพีได้พี่น้องเมื่อวานนี่ค่ะฝนตกแห้งแหงมาเบิ่งอีกมือนี้ก็ขึ้นมาฮอตพีแล้ว อันนี้บหัวอันเลกํำไดพี่น้องบุกา้าย่างลงอันนี้คือทางหลังโรงแรมพี่น้องเพิ่นกำลังต่อเติมร้านอาหารออกมาต่อเติมใหม่เป็นของโรงแรมพอจูนพี่น้อง ปาบ่คิดบ่ฝันเลยเนาะ่าปีนี้น้ำจะขึ้นแห้งขึ้นแห้งขึ้นหลากว่าปีห้าสี่แน่นอนเลยสาวมีคิดว่าน้ำไหลพิตยานขนาะเลยพี่น้องเดินทางทางเรือเนาะช่วงนี้ฮะนะการะมัดระวังเนาะพี่น้องยาน เเอาจักรยานลงไปปั่นเลยพี่น้องอืมแสดงว่ามอไซน์หนาสีได้อยู่พี่น้องมอไซน์หนาจะยังลงได้อยู่เนาะ กี่นี่ค่ะฝนตกจ้ะพี่น้องหากระเซาวาน้ำฝนไหลแรงมากไม่จอดจะบอกจะร้อง

ขราเจ้าก็พผากันมาสองเบึง่งคือกันพี่น้องมาสองเบิ่งว่าน้ําขึ้นหออใ่ห้อใ่อใเนาะติดตามติดตามความคืบหน้าอย่างใกล้ชิดพี่น้องป้า น้ำขึ้นมาฮอตพีอยู่บ่เนาะสีนี้ขึ้นนอตถนนใหญ่อยู่บ่พี่น้องรอรุ่นเนาะเพราะว่าน้ำยังบ่เคยขึ้นมาฮอดถนนใหญ่จะเถือ่ออะไรพี่น้องติดตามกันไปเรื่อยๆในทุกๆวันเลยจ้ะติดตามระดับน้ำโขม เบิ่งน้ำโของอยู่ถนนใต้โขงพี่น้องรถต์ย,ยังลงได้อยู่

น้องลองมาส่งเบึ่งทางนี้เนาะโซนร้านอาหารเนะจามีขี่มอไซคเข้ามาน้อยหนึ่งพี่น้องปนตกพี่น้องลูกค้าเิืนกนหนังบอได้เลยทางน้องนี่เนะเาะอ้โหู เกือบหมดร้านอาหารพี่น้องมอเตอร์ไซค์ยังลุยน้ำได้อยู่